ปิดเสียงเกมไหมเปิดที่ลำโพง
สวัสดีค่ะ คุณครูครูตุ้มนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เหมือนเคยนะคะ คุณครูนางสาวจิราภรณ์มณีนิล ครูโรงเรียนชุมชนวัดบางไกรในศีลพิบูลวิทยาค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนชั้นป .6 ในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องอะไรนั้น นั่นก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาหรมที่มีเศษเหลือไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลักการกันแล้วกันค่ะ หลักการหานะคะ การหาหรมแบบมีเศษนะคะ ก็จะดู 1 ดูให้ดีว่ามีเศษเท่ากันไหมนะคะ ถ้ามีเศษเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ออกให้ได้นะคะ 2 ถ้ามีเศษเท่ากันบอกเศษมาหรือไม่นะคะ แล้วก็ 3 สังเกตให้ดีนะคะ ว่าคำถามเขาถามหาอะไร คำถามในที่นี้จะถามหาอะไรมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือถามหาจำนวนที่มาหารแล้วเหลือเศษ หรือถามหาจำนวนเศษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักการแล้วก็วิธีการในการหาคำตอบค่ะ คุณครูก็จะมีมาให้นะคะจำนวนเศษ จำนวนที่ได้ลบกับเศษนะคะจำนวนที่ได้ลบเศษ หลังจากนั้นพอลบเศษนักเรียนก็จะเอาคำตอบที่นักเรียนได้ มาหาโดยวิธีการหาหรมค่ะ ตรงนี้นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 48 120 และ 144 ลงตัวค่ะ และ 144 แล้วเหลือเศษ 2 5 และ 6 ตามลำดับนะคะ ข้อนี้เขาให้มาว่าเศษ 2 5 และ 6 ตามลำดับ นั่นหมายความว่า 2 เป็นเศษของเลขอะไรคะ เศษของเลข 48 ถูกต้องค่ะ 5 เป็นเศษของเลขอะไรคะ เศษของเลข 120 ถูกต้องค่ะ และ 4 เป็นเศษของเลขอะไรคะ เศษของเลข 6 นั่นเองค่ะ ไปดูค่ะ วิธีการนะคะ คุณครูก็ จะเอา 48 ลบกับเศษของตัวเองก็คือ 2 นั่นก็คือ 46 นะคะ ต่อมา 120 120 ลบกับเศษของตัวเองคือ 5 เท่ากับ 115 นะคะ และอีกตัวเลขหนึ่งคือ 144 ลบกับเศษที่เขาให้มาคือ 6 ก็ได้ 138 คุณครูใช้วิธีการหาโดยหาหรมค่ะ มี 48 120 แล้วก็ 100 อ้าวคุณครูขอโทษค่ะ คุณครูจะต้องเอาตัวผล ที่ลบเรียบร้อยแล้วมาเขียนนะคะ นั่นก็คือ 46 115 แล้วก็ 138 นะคะ 46 115 และ 138 หาได้อย่างไร เราใช้ 23 นั่นเองค่ะ 23 อะไรได้ 46 คะ 23 2 เป็น 46 23 อะไรได้ 145 คูณสิคะ 23 5 นั่นเองค่ะ แล้ว 23 อะไรได้ 138 เลย 23 6 ค่ะ 2 5 6 มีตัวที่สามารถหารทั้ง 3 ตัวลงตัวไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีแล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบที่ สิ้นสุดค่ะ นั่นก็คือ หรมก็คืออะไรเอง 23 นั่นเองค่ะ หรม เท่ากับ 23 หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าจำนวนนับที่มากที่สุดที่นำไปหาร 48 120 และ 145 แล้วทำให้เหลือเศษตามที่เขากำหนด นั่นคือเลข 25 นั่น23 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดไปคุณครูกำหนดนะคะ จงหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หาร 48 118 และ 143 แล้วเหลือเศษ 2 3 และ 5 ตามลำดับนะคะ ข้อนี้คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกทำไงเอ่ย ลองบอกครูมาสิ ถูกต้อง ขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องเอา ตัวที่นักเรียนได้นะคะ ไปลบกับเศษของตัวมันเองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ ตัวที่ได้คือ 48 นะคะ 48 ลบกับเศษของตัวเองคือ 2 นั่นก็ได้ 46 นั่นเองค่ะ ต่อมา 118 ใช่ไหมคะ 118 ลบกับเศษของตัวเองก็คือ 3 ได้ 115 นะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ 143 ลบกับเศษของตัวเอง 143 ลบเศษของตัวเองก็คือ 5 ได้เลขอะไรเอ่ย 138 นั่นเองค่ะ มีเลขอะไรบ้างคะที่เราได้มา 46 115 แล้วก็ 138 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขนี้ทั้ง 3 ตัวสามารถหารด้วย 23 ลงตัว 3 2 เป็น 23 คูณ 2 เป็น 46 23 คูณ 5 เป็น 115 และ 138 หาร 23 ก็ได้ 6 นั่นเองค่ะ หรม.สิ้นสุดแล้ว ดังนั้นหรม.ที่ได้คือเลขอะไรคะ หรม.ที่ได้นั่นก็คือเลข 23 หมายความว่า 23 เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 48 118 และ 43 และ 143 ได้ลงตัวค่ะ โดยที่เหลือเศษเท่ากันตามที่กำหนดนะคะ เป็นไงคะ ตัวอย่างวันนี้ยากไหมเอ่ย คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะได้รับความรู้ แล้วก็เข้าใจวิธีการหาคำตอบของการหาหรม.แบบเหลือเศษไม่เท่ากันมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องที่จะฝากไว้เหมือนเคย คุณครูได้แนบใบงานไว้ในเว็บไซต์แล้วเรียบร้อย ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปดาวน์โหลดใบงานมานะคะ เอาไปทำเพื่อเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรม.ได้เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณครูก็ขอฝากเรื่องการหาหรม.ที่เหลือเศษไม่เท่ากันไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นการสอนเรื่องอะไร ฝากนักเรียนช่วยติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย